ทำให้แบบว่าขับถ่ายง่ายขึ้นแล้วก็ให้พุงเรายุบอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะมีความแบบกลิ่นไม่ค่อยดีแต่อันเนี้ยใบรู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็ตอบโจทย์มาก คือมันแบบมันอารมณ์เราดื่มน้ำองุ่นเลยอะ นี่ก็คือคนอยู่นะจ๊ะและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีน้ำตาล ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกนะคะแล้ววันนี้นะคะไบร์ทมี item นะคะในเซเว่นนะคะที่อยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อทุกคนเนาะเผื่อที่ใครกำลังสนใจแบบว่าเกี่ยวกับการขับถ่ายไม่ดีให้พุงยุบวันนี้นะคะไบร์ทมีตัวช่วยเนาะก็คือตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Smooto Aloe Fiber Mix นะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตรา Smooto เนาะก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า1ซองนะคะเทียบเท่าสลัด1จานนะคะและซึ่งไบร์ทเนี่ยได้ลองรับประทานไปแล้ว2ซองแต่อีกซองนึงเนี่ยได้ทิ้งไปแล้วนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็คือดื่มไปเมื่อตอน ก่อนอาหารเย็นของเมื่อวานนะคะทุกคนก็รู้สึกว่ารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยดื่มง่ายนะคะทุกคนไม่ได้รู้สึกว่ามันคาวหรือว่ายังไงนะคือมันมีความแบบมันคล้ายๆน้ำองุ่นนะทุกคนคือเดี๋ยววันนี้ จะมา ดื่มให้ทุกคนดูนะคะเผื่อที่ใครกำลังตัดสินใจแล้วก็เดินลังเลอยู่ในเซเว่นเนี่ยตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีความน่าสนใจมากนะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งก่อนนะจ๊ะถ้ากดครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว Smooto ตัวนี้นะคะทุกคนส่วนประกอบใน1ซองเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะใบลืมบอกราคานะคะราคาอยู่ที่ซองละ49 บาทเท่านั้นนะคะปริมาณอยู่ที่15 กรัมเนาะก็ชงกับแก้วน้ำนะคะประมาณนี้เนาะไม่เอาแบบเยอะเกินไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้นทุกคน อันนี้ก็คือจะก่อนอาหารเย็นแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินสักเล็กน้อยนะคะทุกคนกรุบกริบเนาะ นี่เดี๋ยวจะเทให้ดูนะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูสีน้ำนะคะว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าใบอะลองไปประมาณ2วันแล้วคือรู้สึกว่ามันเห็นผลดีพอตื่นเช้ามาเราก็รู้สึกว่าขับถ่ายง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญถ้าใครไม่ชอบรับประทานผักอะไรเงี้ยก็แนะนำอยากให้ลองกินพวกอาหารเสริมที่แบบว่าเป็นชงดื่มเนาะ อันเนี้ยดื่มง่ายจริงเนี่ยแล้วก็ซื้อตุนไว้ในเซเว่นล่าสุดไปเหมาเข้ามา4ซองจ้ะ นี่ก็จะเป็นผงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเทน้ำเปล่าลงไปเนาะแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงจ้า นี่นะคะทุกคนสีเขามีความแบบม่วงๆเลยนะแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็ดื่มทันทีได้เลยเนาะก่อนอาหารนะคะทุกคนแนะนำให้ดื่มก่อนอาหารเท่านั้นนะ แล้วคือมันที่แบบที่ผ่านมาที่ไปเคยได้ลองกินพวกไฟเบอร์หรือแบบอะไรที่ทำให้แบบว่าขับถ่ายง่ายขึ้นแล้วก็ให้พุงเรายุบอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะมีความแบบกลิ่นไม่ค่อยดีแต่อันเนี้ยใบรู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็ตอบโจทย์มากคือมันแบบมันอารมณ์เราดื่มน้ำองุ่นเลยอะ นี่ก็คือคนอยู่นะจ๊ะและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนแล้วก็มีใยอาหารสูงด้วยนะ ช่วยระบบขับถ่ายได้ดีนะคะทำให้หน้าท้องของเราเนี่ยยุบลงเนาะตื่นเช้ามาก็รู้สึกขับถ่ายง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วยไปดีท็อกซ์ลำไส้ของเราด้วยนะ พักหลังอะคือเพิ่งจะมาลองอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วคือแบบพอมาลองแล้วมันเป็นสินค้าออกมาใหม่ก็อยู่ในเซเว่นนะคือไบต้องลองรับประทานก่อนเนาะเผื่อถ้าแบบ กินแล้วมันไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันไม่โอเคก็ จะไม่รีวิวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันเนี้ยรู้สึกว่า มันโอเคก็เลยมารีวิวเลยละกันแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไง และคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะบอกเลยว่านี้ซื้อมา ดื่มเองรีวิวเองนะจ๊ะ และคิดดูดิทุกคนคือ1ซองอะเทียบเท่ากับสลัด1จานถ้าใครที่แบบไม่กินผักฉันไม่ชอบผักอะอันเนี้ยบอกเลยว่าหมดปัญหาแน่นอนดื่มง่ายมากเพราะเหมือนน้ำองุ่นจริงๆอยากให้ลองเปิดใจเนาะสำหรับใครที่แบบไม่กล้าที่จะลองพวกไฟเบอร์หรืออาหารเสริมแบบชงดื่มอะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ นี่ตอนนี้คนเสร็จแล้วนะคะ เป็นน้ำสีม่วงๆนะคะแล้วก็ดื่มเลย ดื่มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนก็ คือดีงามมาก คือไปกินประมาณ3ซองแล้วอีกซองหนึ่งอ่ะคือทิ้งไปแล้วแล้วก็ลืมเก็บถ่ายซองให้ดูเนาะก็กินประมาณ3วันแล้วนะคะโดยรวมแล้วก็ซื้อมาตุนไว้อีก2ซองนะจ๊ะ คือรู้สึกว่ามันโอเคมากทุกคน กลิ่นดีนะคะรับประทานง่ายนะคะทุกคนที่สำคัญเนี่ยไม่มีน้ำตาลไม่ทำให้อ้วนแน่นอนเนาะที่สำคัญเนี่ยจะทำให้หน้าท้องของเราเนี่ยพุงยุบด้วยนะจ๊ะทุกคนหลังจากที่เรากินอิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าแบบออกกำลังกายไปด้วยตัวเนี่ยก็สามารถลดน้ำหนักได้ด้วยนะอ่ะปังปะล่ะปังมากวันนี้นะคะใบก็ได้มาแนะนำนะคะกับอาหารเสริมนะคะของ Smooto นะคะที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะบอกได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นตัวที่ใบชอบมากและคลิปเนี้ยไม่ได้มีการจ้างรีวิวแต่อย่างใดนะคะคืออันเนี้ยมารีวิวเองเพราะว่าได้ลองทดสอบกับตัวเองแล้วคือชอบจริงๆนะคะหลังจากที่ได้รับประทานมาถึง3วันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเช้ามา ถ่ายคล่องอะเอาอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะคือรู้สึกว่าระบบขับถ่ายของเราอะดีขึ้นจริงๆนะจ๊ะถ้าใครมีปัญหาท้องผูกหรือว่า ถ่ายไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์มากทุกคนอย่าลืมไปลองกันซองละ49 บาทมีวางขายในเซเว่นแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนไบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะและถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตาม Facebook Fanpage ไปนะคะตอนนี้นะคะมี Facebook Fanpage นะคะตามชื่อ YouTube เลยนะคะ Brightbnp นะคะ BRIGHTBNP นะคะทุกคนยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย